สวัสดีครับโกติคนเดินทาง วันนี้จะมาเปลี่ยนกรอง ดีเซลนะครับหรือว่ากรองโซล่าเพราะว่า รถคันนี้วิ่งได้แปดหมื่นโลละ เพิ่งมาเปลี่ยนกรอง ดีเซลหรือว่ากรองโซล่าเดี๋ยวเรามาดูว่า มันจะดำขนาดไหนนะครับ กรองตัวนี้จะสามารถแกะออกได้สองแบบ แบบแรก หมุนเฉพาะตัวนี้ออกยกขึ้นมาแล้วก็ดึงกรองออกมาแล้วก็เปลี่ยนกรองใหม่ใส่เข้าไป ก็อีกแบบหนึ่ง ยกมาทั้งทั้งหมดเลย ปลดสายออกแล้วก็ยกมา ทั้งทั้งทั้งดุ้นนี่เลย วันนี้ผมจะยกมาทั้งทั้งหมดนะครับเพราะจะล้างข้างล่างด้วย อันดับแรกต้องปลดสลิงตัวนี้ออกก่อน เสร็จแล้วก็มาปลดสาย สายไฟปลดสายไฟออก หลังจากนั้น ใช้ใช้มือบีบได้ก็ใช้มือบีบเลยครับตัวตัวล็อกตัวนี้ ทีนี้ก็ปลดสาย ต้องต้องจำไว้นะครับสายแต่แต่ละสายอยู่ตำแหน่งไหน ไม่งั้นเดี๋ยวใส่เข้าไปแล้วมันจะมีปัญหาตามมา เก็บสายกัน ปลดฝั่งนี้ ไล่ปลดไปทีละสายนะครับ เสร็จเรียบร้อย ทีนี้ก็ยกขึ้น ยกขึ้นตรงๆนะครับ มันก็จะหลุดมา อ่าได้แล้ว
Wow.
พอหลุดออกมาก็ประมาณนี้ครับกอง ทั้งหมดเลย ทีนี้เวลาเราแกะออกมาใส่ เวลาใส่ก็ต้องให้มันตรง mark นะครับมันจะมี mark บอกอยู่ตรงนี้ ใส่ก็ต้องใส่ให้ตรงเวลาหมุนออกมันจะมีลูกศรชี้ไหมตรงนี้เล็กๆลูกกล้องมองเห็นไหม ลูกศรชี้ให้เราหมุนไปทางนี้มันจะได้ออกอะไรอย่างเงี้ย พอเรา หมุนเอากรองออกมาเปลี่ยนกรองเสร็จ เราใส่เข้าไปหมุนเข้าไป mark มันก็ต้องให้ตรงกันไม่งั้นมันจะมีปัญหา ตามมานะครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาเปิดดู นี่ก็หมุนออกได้เลย อ่าออกแล้ว เดี๋ยวเรายกกรองออกมาดูที่ว่ามัน สกปรกขนาดไหน โอ้โห ดำเลย ข้างในก็สกปรกด้วย นี่กองเก่านี่กองใหม่เห็นไหม ต่างกันเยอะคนละสีเลยต่างกันเยอะเลย เปลี่ยนทุกครั้งอย่าลืม ใส่โอลิงตัวนี้ด้วยนะครับ เพราะว่าเขาจะแถมมาให้อยู่ ตัวเก่าแล้วก็แกะออกแกะทิ้งเลยตัวเก่า ตัวเก่าอยู่ตรงนี้ แกะทิ้ง ตัวเก่าแกะทิ้งเลย ก็ตัวใหม่ใส่เข้าไป ประกอบเสร็จเรียบร้อยก็ประมาณนี้ครับ มาร์กตรงจุด เห็นไหมมาร์กตรงจุดเดี๋ยวก็ใส่ประกอบสายไฟเข้าไป ผมถ้าเป็นผมผมแนะนำนะ คนที่ไม่มีอุปกรณ์ถอดอย่างเงี้ย ต้องต้อง ยกมาแบบเนี้ยมันจะมันจะออกง่ายกว่า แต่ถ้าไม่งั้นเราไปเปิดเอาเฉพาะฝานี้ออกแล้วก็เปลี่ยนกรองข้างในผมว่าค่อนข้างจะยากเพราะว่าเมื่อกี้ผมลองถอดแล้วมันก็ ยากอยู่เหมือนกันเพราะว่าเรา ไม่มีอุปกรณ์ถ้ามีอุปกรณ์รับตรงนี้มันจะถอดง่ายกว่าทีนี้ถ้าเราไม่มีอุปกรณ์แบบนี้เรายกมาแบบนี้ยกมาทั้งดุ้นเลย เสร็จแล้วเราก็มาแกะข้างนอก ก่อนจะแกะแนะนำให้เปิด ตรงนี้นะ เปิดระบายน้ำมันออกก่อนถ้าไม่งั้นถ้าเราแกะออกมาน้ำมันจะหกเต็มเลย เราเปิดตัวเนี้ย เท เทน้ำมันออกให้หมดก่อนข้างในมันจะไม่มีน้ำมันมีแต่ว่ามีน้อยมากมีอยู่เฉพาะในกรองมันก็จะไม่หกไม่เลอะ ถ้าเป็นผมผมแนะนำให้ถอดออกมาอย่างเงี้ยง่ายกว่าเพราะว่ามันแกะยากนะตัวนี้แกะยากยอมรับว่าแกะยากมาก แล้วก็ประกอบก็ค่อนข้างจะยากด้วยเพราะว่าหมุนเราไม่มีอุปกรณ์จะหมุนหมุนเข้ายากเพราะ mark มันจะไม่ตรงจุดฉะนั้นคนที่ไม่มีอุปกรณ์แนะนำให้ ถอดตัวนี้มันง่ายสุดดึงสายออกแล้วก็ยกขึ้นตรงๆมันก็หลุดละแล้วก็มา ถอดข้างนอกเปลี่ยนข้างนอกทำความสะอาดเสร็จปุ๊บ ได้มาแบบนี้แล้วก็สวมลงไป ปิด สายเข้าไปก็แค่นั้นแล้วก็แยกน้ำมันอืมเสร็จเรียบร้อย หลังจากนั้นก็ไล่ไปทีละสาย นี่สวมเข้าไปเลย อันนี้ง่ายหน่อยใช้มือบีบก็ได้ บีบตัวล็อกมาล็อก เสร็จแล้วก็มาฝั่งนี้ สวมก็เหมือนเดิมใช้มือบีบก็ได้มันไม่แข็ง มันจะมีอยู่ตัวเดียวครับตัวนี้ที่มันแข็งกว่าเพื่อน นี่ก็สวมเข้าไป แล้วก็บีบล็อก แล้วก็ใส่ลิง ล็อกเหมือนเดิม เสร็จแล้วต่อสายไฟ มีสายไฟเส้นหนึ่ง เรียบร้อย หลังจากนั้นหลังจากที่เราประกอบเสร็จเรียบร้อยใช่ไหมแล้วก็ แยกน้ำมัน แยกจนกว่าจะรู้สึกว่ามันแข็งนะครับ ถ้าแข็งก็แสดงว่าน้ำมันเต็มปั๊ม ก็ลองไปสตาร์ทรถได้เลย เริ่มแข็งแล้ว เช็คความเรียบร้อยกันใส่ฟงใส่ไฟ ใส่น้ำมัน โอเค เนี่ยครับ ติดเรียบร้อย อย่างปกติครับ ไม่ยากครับผมทำได้คุณก็ทำได้ ยังไงก็ฝากกดติดตามคลิปช่องคนเดินทางด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับติดตามคลิปต่อไปได้เลยครับขอบคุณครับสวัสดีครับ